สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะพามาดูทุเรียนนะครับ เป็นการอัปเดตต่อเนื่องนะครับในทุเรียน นะครับที่กำลังออกดอกนะครับอันนี้ นะครับช่วงนี้ทุเรียนกำลังออกดอกนะครับมากขึ้นนะครับเนี่ยฮะ อย่างที่ทราบว่าปีนี้ทุเรียนจะออกดอกช้ากว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วที่จะออกดอกนี่คือกำลังออกดอกเลยนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือดอกกำลังจะออกนะครับ นะในส่วนของทุเรียนนะฮะนี่คือลักษณะของดอกนะครับ นี่กำลังจะออกอยู่นะครับเนี่ย โอ้ครับเพื่อนๆครับอันนี้ออกที่โคนต้นด้วยดอกกำลังออกนะครับเนี่ยฮะ อันนี้เปลี่ยนจากตาใบเป็นตาดอกก็เลยมีดอกออกนะครับเนี่ยฮะ ปกติจะออกใต้ท้องกิ่งนะครับ ปกติจะออกเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับก็คือใต้ท้องกิ่งนะฮะในส่วนของใต้ท้องกิ่งครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะก็จะมีบางส่วนก็ดอกเริ่มบานแล้วนะครับเนี่ยฮะ เราจะเห็นดอกเริ่มบานนะฮะเนี่ยฮะ ก็มีทั้งดอกบานมีหลายรุ่นฮะอันนี้ก็จะอย่างน้อยก็สองรุ่นนะครับ ปีนี้จะทุเรียนจะออกดอกช้านะครับกว่าปีที่แล้วนะครับจากสภาพอากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับดอกทุเรียนนะครับ ในอำเภอขลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับทุเรียนตัวนี้นะครับดอกออกแล้วนะครับแล้ว เ, เรียกว่าเมื่อครั้งที่แล้วมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูก็คือเริ่มที่จะเขาเรียกว่ากำลังโผล่มานะครับแต่ตัวนี้ดอกออกแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยฮะมีการบานละ เราจะเห็นว่า นะฮะบานแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีการช่วยในการผสมนะครับก็คือการปัดดอกนะครับการปัดดอกช่วยผสม นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านบนนะครับเนี่ยฮะเพื่อนๆครับโอ้โหนี่ฮะ ดอกเต็มเลยครับเนี่ยฮะ ดอกเพียบเลย นะครับ นะฮะ ดูข้างบนนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โหเนี่ยฮะแต่เพิ่นส่วนนี้อาจจะช่วงดอกนะครับยังไม่บานเนี่ยยังไม่ได้มีการตัดแต่งก็จะทำให้ดอกดูหนาแน่นนะครับเนี่ยฮะ นี่บานแล้วนะครับ นะ อันนี้ก็เพิ่งมีการปัดดอกไปนะครับนะฮะ ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากนะครับโดยปกติทุเรียนก็จะคือออกตามใต้ท้องกิ่งแล้วก็ทยอยออกนะครับก็มีหนึ่งรุ่นสองรุ่นส่วนใหญ่ก็สองถึงสามรุ่นนะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ของทุเรียนนะครับ งั้นดอกก็จะจะปัดบางส่วนก็จะเริ่มร่วงลงมาละนะครับเนี่ยฮะ เราจะเห็นว่า นะช่วงนี้จะเป็นการเรียกว่าการผสมติดแล้วล่ะครับนะฮะ บางส่วนก็เนี่ยฮะยังไม่บานแต่ก็เริ่มแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะครับนะฮะอย่างต้นนี้ก็จัดว่าเยอะอยู่นะครับนะฮะ โอ้ยนะนะครับนะฮะ เต็มต้นแล้วครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะสภาพสวนนะครับที่เคยถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอันนี้ก็ฤดูกาลของทุเรียน จะให้ผลผลิตก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เนี่ยครับกำลังออกกันเลยครับเยอะแยะเลยครับเนี่ยฮะ โอ้ต้นนี้ดก นะฮะต้นนี้ดกมากๆขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe รายการโม้จนชิน by ChinZaap พบกัน อี พี หน้าวันนี้ขอตัวครับ